ณหมู่บ้านเล็กๆ
Dahulu kala,
แห่งหนึ่งใน
di suatu desa kecil dekat lembah yang asri,
หุบเขาที่งดงามแสนไกล มีชายหนุ่มสองคน
terhiduplah dua bersahabat bernama Embro.
ชิปาโปและบรูโน่ ชายหนุ่มทั้งสองเป็นเพื่อนรัก
Mereka adalah tipe pemuda yang berambisi
กัน และเขาทั้งคู่ก็ได้อาศัยอยู่ณที่ หมู่บ้านแห่งนี้
untuk menjadi orang terkaya di desanya.
พวกเขาอยู่ในวัยที่ยังหนุ่มแน่นและพวกเขาเฝ้าใฝ่ฝันถึง
Mereka membicarakan impian dan ambisi mereka
ชีวิตที่ดีกว่าสำหรับตัวพวกเขา
akan kekayaan,
พวกเขามักจะพูดคุยกันถึงความฝันอยู่เสมอ
kehidupan, hidup yang ingin mereka miliki nantinya. Mereka tidak takut untuk bekerja keras.
พวกเขาไม่ กลัวกับการทำงานหนัก และพวกเขาทั้งคู่ก็เฝ้ามองหาโอกาส
Mereka masih belum mendapatkan kesempatan
ที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมาย มองหา โอกาสที่จะช่วยให้ความใฝ่ฝันนั้นเป็นจริง
untuk dapat mewujudkan cita-cita mereka. Tanpa putus asa,
พวกเขา มักจะพูดคุยกันถึงวิธี ที่จะสามารถนำพาพวกเขาให้กลายเป็นคนหนุ่มที่
mereka terus mencari dan mencoba gagasan-gagasan baru
ประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้าน
mendapatkan kesempatan tersebut. Hingga suatu hari,
และแล้ววันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาถึง
kesempatan itu pun datang.
มี ผู้นำในหมู่บ้านคนหนึ่ง
Desa mereka membutuhkan lebih banyak air.
ได้ตัดสินใจว่าจ้างคนทั้งสองให้ ทำงานชิ้นหนึ่ง
Oleh karena itu, kepala desa mempekerjakan Embro dan Pipo
และงานชิ้นที่ว่าก็คือ การขนส่งน้ำ โดยการนำน้ำ
untuk mengambil air dari mata air di gunung
จากแหล่งน้ำบนภูเขาเพื่อนำมาใช้สอย ประโยชน์ที่หมู่บ้านทางด้านล่าง
dibawa ke tempat penampungan di desa. Mereka akan dibayar
และสำหรับค่าจ้างที่พวกเขาจะได้รับ
sesuai dengan banyaknya air
ก็ขึ้นอยู่ กับปริมาณน้ำที่พวก เขาสามารถนำลงมาสู่ที่หมู่บ้านได้
dapat mereka bawa.
ปาโปและบรูโน่ตกลงรับงานที่ว่ามาทำอย่างกระตือรือร้น
Maka mereka berdua dengan baik kesempatan ini. Embro dan Pipo
ในทุกๆวันตั้งแต่เช้าจรดเย็น
segera melaksanakan pekerjaan tersebut
พวกเขา จะใช้ถังน้ำเพื่อหาบน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขามาไว้
dengan bersemangat.
ที่หมู่บ้าน
Setiap hari, sejak
ทั้งสองทำงานหนัก
sore,
โดยการหาบน้ำ
mereka bergegas menuju mata air
ไปกลับ เที่ยวแล้วเที่ยวเล่าอยู่อย่างนั้น
bawa ember masing-masing. Mereka bekerja keras
พวกเขาทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะ นำน้ำจากแหล่งน้ำมาสู่หมู่บ้าน
untuk membawa air sebanyak tempat penampungan air di desa.
และในทุกๆเย็น
Menjelang sore hari, mereka pun pulang
พวกเขาทั้งคู่ก็จะกลับบ้านพร้อมกับการได้รับค่าจ้างในวันนั้นๆ
membawa dari mereka hari itu.
บรูโน่พอใจเป็นอย่างยิ่งกับงานที่เขาทำและจำนวนรายได้ที่เขาได้รับอยู่
Embro pekerjaannya dan besarnya upah yang ia dapatkan. Dia yakin
เขาแน่ใจมากว่าโดยวิธีนี้นี่แหละที่จะทำให้ความฝันของเขากลายเป็นจริงได้อย่างแน่นอน
bahwa dengan pekerjaan segera cita-citanya. Bahkan
บรูโน่คิดว่าเขาสามารถที่จะได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้นหากเขาได้ใช้ถังหาบน้ำที่มีขนาดใหญ่
menambah Embro membuat besar
ขึ้นเพื่อที่จะขนน้ำให้ได้ปริมาณที่มากขึ้นในแต่ละครั้ง
agar dapat Embro yakin dengan hasil
เขายังเชื่ออีกว่าโดยจำนวนรายได้ที่มากขึ้นนี้เอง
lama lagi ia
อีกไม่นานเขาก็จะสามารถที่จะซื้อวัวและซื้อบ้านที่เขาเคยใฝ่ฝันถึงได้
segera memiliki idamkan.
แต่ ในขณะเดียวกัน
Lain halnya dengan Pipo,
ปาโปนกลับ ไม่ได้พอใจไปด้วยกับสิ่งนี้
dia merasa tidak nyaman dengan cara yang mereka
ในทุก วันหลังเลิกงานเขารู้สึกหมดเรี่ยวแรง
itu. Ia mencari cara
เขากำลังมองหาหนทางที่ง่ายกว่าที่จะมาช่วยเขาในการทำเงินให้มากขึ้น
untuk
และวันหนึ่งปาโปนก็คิดขึ้นมาได้
suatu hari, Pipo sebuah gagasan. Ia berniat membangun sebuah saluran pipa
ปาโปน จินตนาการถึงท่อส่งน้ำเครื่องมือที่ใช้นำน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขาเพื่อนำลงมาสู่ณ
yang air dari mata air
ที่หมู่บ้านและด้วยท่อส่งน้ำนี้เองปาโปนสามารถที่จะนำน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขามา
langsung ke tempat penampungan desa. Dengan saluran pipa tersebut,
สู่หมู่บ้านได้ในปริมาณที่มากขึ้นโดยที่เขาไม่ต้องแบกถังน้ำไป
ia akan membawa lebih banyak air tanpa lagi membawa ember ke mata air.
กลับอย่างที่ ผ่านมา
Ia sangat antusias
เขาตื่นเต้นมากในความคิดนี้และเริ่มวางแผน
dengan gagasannya ini.
ปาโปนได้ แบ่งปันความคิดนี้ให้กับบรูโน่เพื่อนของเขาและได้ขอให้บรูโน่
Pipo pun mulai menceritakan gagasannya ini kepada Embo dan mengajaknya bekerja sama.
ทำงานร่วมกับเขาในการที่จะสร้างท่อส่งน้ำ แต่บรูโน่กลับคิด ว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่
Tetapi Embo tidak sependapat.
บ้าๆทั้งหมดที่บรูโน่คิดถึงก็
Dia bahkan mentertawakan gagasan Pipo tersebut
คือสิ่งที่เงินของเขา สามารถหาซื้อได้ในวันนี้และวิธีที่จะหาเงินได้อย่างรวดเร็ว
karena merasa dirinya mampu mendapatkannya uang. Embo pun
ด้วยเหตุนี้เอง
sering lagi
บรูโน่จึงใช้ขนาดของถังที่ใหญ่ขึ้น
air dengan ember dan
ในการที่จะหามน้ำไป กลับ
menggunakan ember yang lebih besar
เที่ยวแล้วเที่ยวเล่า เที่ยวแล้วเที่ยวเล่า
agar dapat membawa lebih banyak air ke desanya. Dengan
บรูโน่แน่ใจว่าโดยวิธีเช่นนี้เขาสามารถที่จะทำเงินได้มากขึ้น
Pipo akhirnya memutuskan
ส่วนปาโปนได้ตัดสินใจที่จะสร้างท่อส่งน้ำด้วยตัวของเขา
untuk mewujudkan sendiri gagasannya itu.
เอง เขาเข้าใจดีว่ามันไม่ได้ง่ายเลย
Dia
และมันจะต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานในการสร้างท่อส่งน้ำให้
tidaklah mudah membangun dan menyelesaikan saluran pipa tersebut.
เสร็จสมบูรณ์ ปาโปนรู้ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาเป็นหลาย
Dibutuhkan beberapa tahun
ปีกว่าที่ท่อส่งน้ำจะเสร็จแต่เขาก็ตั้งใจในเป้าหมายของเขา
untuk bisa menyelesaikan dan menikmati hasilnya.
ในทุกๆวันเขายังคงไปทำงาน
Namun tekadnya telah bulat, dia pun tetap bekerja menangkap air
วันแล้ววันเล่า และเขาก็ยังหามน้ำเหมือนดังเช่นเมื่อก่อน
seperti biasa. Tetapi dia
ในทุกขณะที่เขาสามารถที่จะมีเวลาว่างได้
peluang
เขาก็จะ ทำการขุดหินขุดดินเพื่อที่จะสร้างท่อส่งน้ำของเขา
untuk bekerja keras menggali tanah untuk membangun saluran pipanya.
ในช่วงเดือนแรกแทบจะมองไม่เห็นอะไร
Pada bulan-bulan pertama,
เลยจากผลงานที่เขาทำ
hasilnya hampir tidak kelihatan.
บรูโน่และชาวบ้านทั้งหลายต่างพากันเยาะเย้ยปาโปนและพากันเรียกปาโปนว่าปาโปนมนุษย์ท่อ
Banyak mentertawakan dan mencemooh Pipo. Mereka menjulukinya Pipo si manusia saluran pipa.